บ้านสวนบ้านศิลป์ เปิดทุกวัน กาแฟอาหารเครื่องดื่ม
ให้แมวเหรอ
เหมือนเดิม
เดี๋ยว ให้คุณ
นี่เลยแทบไม่ต้องมาถ่ายดูภาพนี้ก็รู้แล้ว
เอานี้สอง
ดูอาหารบ้างมีอะไรบ้างโอ้โห หลากหลายอยู่ครับ โอ้โห เจ๋งนะ
ว่าอเมริกาโน่เย็นไม่หวาน ครับไม่หวานเลย
อ๋อครับ อันนั้นเป็นอย่างครับ ข้างในครับเป็นอย่าง
ข้างในเป็นบาร์กาแฟค่ะเข้าไปได้เหมือนกันตอนวันนั้นจะมี
อ๋อ
งานศิลปะค่ะ
กาแฟมาพอดี
อันนี้ชานมหวานน้อยนะคะ
ไม่น้ำ
ขนาด บรรยากาศห้องครัวยังดูสบายสบายโล่งๆเลย
แล้วแขกจะเข้าที่สักกี่โมงนะเนี่ย เย็นๆเหรอ
ก็เย็นตอนเย็นไม่ได้เปิดค่ะตอน เข้าตั้งแต่9 โมงถึง5 โมงแลง
ช่วงนี้เปิดแต่กลางวันไง
อ๋อเปิดแต่งวัน
ค่ะแต่ก่อนเปิดก็ค่ะแล้วก็หลังโควิดมานี่ก็ยังลูกค้ายังมาอยู่ตัวเตื้อค่ะก็ยังไม่ได้เปิดตอนกลางคืนเตื้อ
อ๋อ
ค่ะ
อ๋อแต่โควิดมายังไม่ได้เปิดเหรอเมื่อวัน
แต่ลูกค้าก็หายนะ
เออเมื่อแรง
ค่ะห่างหายไปเยอะ
แม่น
ค่ะ
เอาคนร้านอาหาร แต่ข้าวกาแฟมันต้องกินอยู่แล้ว
ไม่นะเข้ากับเป็นรักไว้ก่อน
อันนี้ที่นาใครเนี่ย ว่าที่นี่กัน ว่าของ
เอาของเจ้าบ้านแถวเนี้ยค่ะถ้าบริเวณโดยรอบนี่มันก็จะเป็นเกษตรอินทรีย์อะค่ะเพราะมันอยู่ใกล้ร้านอาหารเนาะ รอบๆนี่
แล้วอันนี้มันเป็นของใครนี่ เจ้าของเพื่อนอะ
โกบอลค่ะ เจ้าของร้านโหโกบอล
เป็นคนที่ไหนกรุงเทพ
บ้านแต่เป็นอยู่สุโขทัยค่ะ
อืม
มาได้แฟนอยู่ลำพูน
เหมือน เหมือนจะว่า เนี่ยมชใช่เหรอ
แต่ว่าชอค่ะแม่โจ้
อ๋อแม่โจ้ที่วาดภาพของนี้นะ
อ๋อ
นักศึกษาที่วาดของนี้
นักศึกษาที่วาดนี่เป็นมอเอเทคโนโลยีร้อยค่ะเป็น
อ๋อ
เข้าไปถ่ายรูปก็ได้ เดี๋ยวแอลบอก
ดูงานศิลปะข้างในก่อนนะครับ
อยากเกิดอะไรมา เป็นหนึ่งเมษาอยากเกิด
มีดนตรีสดเหรอ
ครับผม
อ๋อเล่นมาได้
อ๋อวันเสาร์วันอาทิตย์ครับผม
อ๋อครับ อ้าวนะ บรรยากาศเหรอ เล่นเล่นแบบคนเดียวอ่ะ อันนี้วาดบน กระดาษนะครับไม่ใช่ไม้นะครับ มุมน่ารักน่ารักครับ ข้างล่างนี่ก็สุดยอดอยู่นะ มุมเยอะ มีมุมเยอะเลย อ๋อ นี่เป็นรับเหมาก่อสร้างมั้งอ่ะ โอ้โห เชิญเข้ามาครับ รูปอนาคอนด้าอยู่ เห็นลายเก็บนะครับ และดวงตา สวยงาม ภาพนี้ ราคา 28,000 ครับ สัญชาตญาณนักล่า จากคุณ ชูเกียรติ อัตตสิริครับ นี่ครับ แล้วก็ไปดู ภาพวาดอื่น ภาพนี้ ทะเลนะครับ ตั้งชื่อว่า อัปสราสวรรค์ ราคา 19,000 ภาพแมว 5,600 แล้วครับ นี่ ค่อนข้างจะมืดหน่อยนะครับ มันจะมืดหน่อยกล้องปรับแสงไม่ทันเลย อ๋อด้านนี้โอเคเลย สะท้อนให้เห็นชีวิตชนบทนะครับ รูปนี้โอเคเลย เนี่ย กำลังเกี่ยวข้าวก็มี นี่ภาษาคำเมืองเรียกลงแขกครับ ภาพนี้เสน่ห์ความงามแห่งท้องทุ่งนะครับ กรกฎ โรจนนิน ตั้งไว้ที่ 38,000 เป็นภาพขนาดใหญ่ โอ้โห ดูครับ นี่เป็นหยดน้ำแห่งดอกไม้ แต่ภาพนี้เป็นภาพสีน้ำมันนะครับ สะท้อนแสงครับ โลกแห่งแมลงและจินตนาการ 35,000 ครับ แต่ดูภาพจริงแล้วมันสะท้อนแสง ไปดูต่อไป มาละวิวทุ่งนามาละ โอ้โห เต็มตาครับ วิวทุ่งนา เต็มตาเลยที่นี่ ต้นไม้ที่ปลูกข้างล่าง โตขึ้นมารับกับที่นี่พอดีเลย เป็นร่มพอดีเลย นี่ทุ่งนา เต็มตาเลย สวยมากครับ ด้านนี้ครับ ยังแบ่งเป็น2โซนอีก สวนบ้านศิลป์ครับ สวนบ้านศิลป์ ตรงนี้เลย